คือผู้หญิงบางคนน่ะ สาวบางคนน่ะ ก็คือหวงผัวชิบหาย แบบหวงเกินพอดี หวงแบบชิบหายวายวอด คือถ้ามึงหวงขนาดนั้นมึงก็ล่ามโซ่มันไว้เลยค่ะ คือทำตัวเหมือนผัวตัวเองหล่อมากอีสัตว์ คือแบบกูบ่มักดอกผัวมึงน่ะ บอกผัวมึงพู้นอย่ามามักกู เออ เห็นผัวมาฟาร์มของใกล้กูเป็นไปบ่ได้ พู้นค่ะ แสนแล่นไปตายผู้เดียว ญ้อนว่าผัวมาฟาร์มของใกล้หมู่ ก็คือกูอยู่ กูอยู่กับบักเบอร์สอง กูอยู่เบอร์หนึ่ง แล้วบัดนี้สิมีคนอยู่เบอร์สอง มันน่าจะสุ่มมาคนเดียว แล้วมันก็น่าจะมานำกันเบอร์สามกับเบอร์สี่ อ่ะ กูเห็นตั้งชื่อคู่กัน กูรู้เลยว่าสอง สองคนนี้มันเป็นผัวเมียกันแน่นอน ก็คือมันแยกไปตายผู้เดียวใช่ไหม แล้วพอกูชุบ มันก็ไปตายผู้เดียวอีก อ่า แล่นทิลีทิลีไปผู้เดียว จักว่ามันแล่นไปตายแม่มันไสล่ะ ก็คือมันแล่นไปผู้เดียวอะล่ะสู คือแบบมันสิหงิกใส่ตี้ มันสิหงิกใส่ทุกคนเลย คือแบบบ่เอาอิหยังเลย กูก็สิแล่นไปตายอยู่ผู้เดียว ชุบก็ชุบ บ่ชุบก็เรื่องของมึงประมาณนี้ แค่ผัวเจ้าของบ่แยกตามมันไปซื่อซื่อแหมสู ก็คือเขาอยากเล่นรวมอะ มันเป็นแรงไงสู เข้าใจบ่ คือมันต้องเซฟ มันต้องอยู่รวมกันไว้ คือแบบเพื่อที่จะช่วยกันได้อะ นึกออกบ่ กูก็เปิดไมค์เว้าปกตินี่ล่ะ กูก็ซุ่มไปเนาะสู สเต็ปกูเนาะ กูก็คนเหงา คนเศร้า คนโศกเนาะ ผัวก็บ่มีเนาะ บาดนี้กูก็เว้าแต่นำบักเบอร์สองล่ะ เพราะว่ามันน่าจะโสด มันน่าจะมาคนเดียว เออ กูก็เว้าแต่นำมัน สองตัวนั้นมันก็มานำกันล่ะ มันตั้งชื่อคู่กัน เออ กูบ่ได้สนใจอิหยัง ก็คือแต่กูสังเกตนะ อีผู้หญิงอะมันสิมักแล่นไปผู้เดียว อะ เขาพาลงพีคจั่งซี้ มันก็สิอยู่หว่าง อ่า บิมาซากิ บ่ใกล้บ่ไกล แต่ก็บ่ได้อยู่นำกัน เบิ่งทรงคือสิเครียดให้ผัว รู้สึกว่ามันแล่นไปอยู่ผู้เดียวตลอดเบิดเกมเลยสู มึงก็มารวมก็ได้ดอก มึงก็อยู่นำหมู่ก็ได้ดอก มึงบ่จำเป็นต้องแบบว่า เออ โกรธผัว เครียดให้ผัว แล่นทิลีทิลีไปตายอยู่ผู้เดียว จักหน่อยแม่งก็ปาระเบิด จักหน่อยก็แม่งก็แล่นออกหมอกจั่งซี้แหม มันเป็นคนที่แบบไร้ความคิดอะสู นึกออกบ่ คือแบบมันตลกเดะอีหลี เป็นหยังกูถามมึงแหน่ มึงเล่นนำกูมึงสิใจขาดติหรือจั่งใด มึงแล่นรวมตี้นำกันคือแบบมึงหายใจบ่ออก คือแบบตี้ไปรัดคอมึงหรือจั่งใด คือแบบมันบ่ได้ มึงแยกเล่นมันก็ตายจั่งซั้นล่ะ บ่มีหมู่คอยช่วยบัดนี้ อีบ่ได้หนังสือ ถึงมึงสิยิงมันล้มสองตัว มันก็ยังสองตัวที่มันเตรียมพร้อมที่สิยิงมึง เออ เขาก็เตรียมชาร์จเตรียมซัพพอร์ตหมู่เขา มึงเหลือเป็นจั่งใดบัดนี้ มึงตัวผู้เดียวมึงสู้เขาได้บ่ มึงก็สู้เขาบ่ได้ มึงคุ้มบ่บาดนี้มึงตายนี่ เออ มึงก็เหลือใจ มึงเฮ็ดหยังบ่ได้ โอ๊ย ยิงมันไปสองตัวแล้วดาวสองตัว ดาวสองตัวก็เป็นหยัง มึงฆ่ามันบ่ตายนะ อีผีนี่ เออ บ่ได้คิวแถมหัวร้อนอีกบัดนี้ คิดแหน่แหม สมองแหม อย่าให้กูสอนหลาย อีผี ผัวมึงก็บ่ กูก็บ่รักของมึงดอก มึงอย่าก็สิหวงหลาย จบเกมนั้นกูก็แยกย้ายแล้ว กูก็บ่ได้พ้อผัวมึงอีกแล้ว เออ กูก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของคู่มึงแบบว่า เออ ก็หวงผัวก็ไม่ผิดปะ เออ มันก็บ่ผิดดอก แต่มึงก็เบิ่งสถานการณ์แหน่ รักกันหลายคือแบบต่อไปมึงก็กดดูโอค่ะ บ่ต้องใช้แล้วมากดทีม ยืนหีก็คือกดดูโอไปพู้น แนวมันบ่พ้อกูน่ะ คันหวงปานนั้นอีหลี ถูกกูจ่มบ่ม่วนคือถูกเลขเด้อสาว กูสิบอกให้ อย่าให้ได้เจอนะคะ ซุมผัวแบบหวงผัวบ่ลืมฟ้าลืมหมอนนี่กูซังซังซะสูอีหลี จากใจจริงๆเลยนะ หวงคักหวงแหน่มึงสิหวงหยังกะด้อกะเดี้ยแท้เดะ หน้าก็คือปลารดคืออึ่งเผานี่ ก็อยากสิบอกอยู่ว่ามึงอะสุ่มมา มึงบ่ได้เล่นกับตี้ประจำมึง บ่แม่นว่ามึงสิไปงอแงเล่นแล่นไปตายหม้องใดเขาก็บ่ได้สนใจ เพราะว่ามึงคือตี้ประจำกันไง แต่อันนี้มึงสุ่มมาไง มึงต้องนึกถึงเพื่อนร่วมทีม อีผี มึงสิไปซิงซิงตายอยู่ผู้เดียวมันก็บ่ได้ มันก็บ่แม่น คันมึงตายดู๋ปานนี้เทื่อหลังมึงก็แบกโลงศพมานำโลดอีหลี กูละสูน กูละงึดคักเว้ย แล่นไปตายปานว่าแบบปานว่าตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ คือแบบบ่ต้องใช้เหรียญบ่ต้องใช้บัตรชุบจั่งซี้หั้นนะ คือแบบมึงสามารถเกิดได้เอง มุดดินขึ้นมาเกิดเลย สไลด์หนอนขึ้นมาเกิดเลยจั่งซี้บ่ มันก็บ่แม่น มึงก็เกรงใจตี้แหน่ เออ คันมึงยังเห็นแบบ คันยังเห็นความแบบเป็นมิตรภาพในเกมอะ คนไทยรักกันไว้เถิดอะ มึงเคยรู้จักบ่ เออ มึงก็เล่นรวมตี้มันก็บ่เป็นหยังดอก บ่มีไผยากดอกผัวมึงอะ เขาก็แค่อยากมาเล่นรวมตี้ซื่อซื่อ เขาก็บ่อยากตายไว มึงก็เข้าใจเขาแหน่อีผี บ่แม่นว่าอิหยังเอะอะก็หวง เอะอะก็หวง อีปอบมึง